แตกแล้วมันมองนะ
บ่แล้ว
โอ้ย
แต่มันพวกขาง
มื้ออื่นนี่จังเบิ่ง
พวกขางพวกแจพวกหยัง แตกเบิด
ก็ใส่
บ่วงเอาจักอัน
สามแล้ว
เล็กหอบกับเล็กน้อย
น้อยมันเลยเขาเลยยิงมิ้นบัด คันยิงออกมาก็บ่ได้บัด ออกมาก็บ่ถืก
มึงเพิ่นยิงทางใดซะน่ะ มึงไปไสจะไป มึงจังว่ามึงบ่ได้ยิง
พี่น้อง ห่านน้องชายเด้ง
บ่ได้ยิงนะ มึงไปไส มึงจะว่ามึงบ่ได้ยิง ฮะ
ใจจอดเหล็ก
มันบ่ได้ยิงนำเป็นแผ่น มีแต่เฮายิงในทางใน
ตัวใดมันอันนั้นก็ปลดแก้ลงให้ลาวเฮ็ด
แก้บ่ได้ดอก คันบ่ ถ้าเราบ่ซื้ออันนั้นมา มีแต่ซื้อไม้อันหยังเขาเอิ้นไม้หยัง ไม้หมอกมา แล่นตามมันนั่นนั่น
เฮ็ดลายมือ เว้าพื้นเฮ็ดงานกันเนาะ ลายมือ ลายคนเฮ็ดว่า
แตกหอบเบิดบ่
โอ้ย ไปเบิ่งมัน
นั่นแหละ คันเพิ่นเอาปลาตัวเดียวเน่าเบิดของ
มันน่ะนะ ตามทางหน้านี่บ่ปานใด น็อตมันหลาย ของมันมิ่นนะ ที่เขาเอามาแล้วมันเล็กน้อย มันได้ไม้เฮา มันก็ไม้เฮาพี้ ไม้เฮาพี้ มันสิเป็นหยังไม้เฮา เหล็กอันมันน้อยๆ นี่เนาะ ยิงมันก็มิ่น มันหนัก มันก็หย่อนลง มันหนักมันเอนลง มันบ่
แล้วเอาไปยัง
มันกลาง
มื้ออื่นจังไปก็จังเบิ่ง ว่าพื้นอันน่ะพี่น้อง ว่าพื้นอัน ว่าพื้นที่เพิ่นเฮ็ดงาน
มันพอแก้ร้านก็แก้ให้เขา
เออ ร้านเขาบอยพี่น้อง ลงไปเห็นมื้อนี้แจมันเพดานมันแตกอันนี้พี่น้อง แบบ
เบิดคือแจ
มันแตกมันอันนั้น
แตกตามแจ
ทั้งแจก็แตก ทั้งข้างก็แตก
บ่แม่นกระเบื้องแตกเด้อพี่น้องเพดาน
โอ้ย แตกอยู่โป๊ะโป๊ะ
ปุ้งปุ้ง สมควรจูดระเบิด
เพดานมันแตกพี่น้อง ลงไปจังไปเบิ่ง เห็นบ่อัน
อันนี้เพดานรอบหน้า ถ้าบอกว่าสั่งเอาเหล็กใหญ่อยู่ เหล็กหนาใหญ่แล้ว
มันจังอยู่บ่
หนาน้อยบ่ได้
มันหลายคนเว้าบ่ฟัง ยิงเงียบเขาแน่ว่ะ
ยิงเขาบ่ได้ เหล็กจะผัดมันน้อย คันยิงยับเข้าไปวิด
มื้ออื่นลงไปแล้วก็
บ่บอกนะแตกนะ
บอกให้ทีมงานช่างแก้ให้
แถวแจพวกไม้เหล็กอะนะ พวกอันนั้นน่ะนะ พวกแผ่นเรียบนะ แถวข้างพวกแผ่นเรียบนะแม่นเบิดเลยแต่ละข้างนะ ข้างนั่นข้างนี่ข้างนั่นข้างนี่มีเบิด
มันเด้งออก
มือจังเบิ่งจังเห็น
มื้ออื่นจังเบิ่งมันจะจัก
ไอ้แจสี่แจห้าแจก็แม่นเบิด แต่แม่นได้เหลี่ยม
จะกิน กิน
ติดกันกับแม่นคือกันแตกเบิด
กินขาลูก
ไม่หมอกไม่แม่น ไม่หมอกมันบ่แตกดอก
ย่าโทรมา ย่ โทรมา
มานั่งข้าง
ย่าคายโทรมา
ย่า
ฮัลโหล ฮัลโหล เปิดกล้องบ่ได้ เป็นอะไร เป็นอะไร
ฮัลโหล เป็นได๋ เซาแล้ว
สบายดีป้าลุงไหมลูก
บ่ลงมา
สบายดีป้าลุง
บ่ลงมาเบิ่งลำเรื่องบ่แลงมื้อฮือ ในบ้านและเขาเจ้า ในบ้านนี่และในวัดค่ะ เขาว่าจักคณะไสแหละ คณะบ่เคยมาแถวนี้ดอก
ลายมือลายเฮ็ดเนาะพี่น้อง มันแหละมีการผิดพลาดเกิดขึ้น เพดานมันแตกตามข้างมัน
มีหยังอันน่ะ เฮ็ดหยัง
ทั้งช่างเก่าช่างใหม่ผสมปนเปื้อกัน มันเป็นงานละเอียดเด้พี่น้อง งานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
โอ้
เห็นบ่อัน FC ไปคอมเมนต์อยู่อันช่องเจ๊สาย มีเงินซะอย่าง จ้างช่างอื่นโลดเขาว่า ปูกะโลกะบ่งามเขาว่า ขี้ร้ายเขาว่า เป็นขื่นเป็นขี้นเขาว่า
มีแต่อ้ายเจ้าแหละกิน ข่อยบ่ทันได้กิน ข่อยบ่ทันได้กิน
ทีมงานช่างเฒ่า
ป๊าด โตจะบ่หัวใหญ่แต่บ่
จังได๋สิบ่มีไผจ้างพู้นแหละ
นี่สิแล้วแต่อธิบายเลยนะ ปกติก็บ่เป็นหยัง
จะว่าแล้วซื้อหลายหั้นแหละอันน่ะ
ลูกทีมก็บ่ฟังความกัน ไผก็ว่าไผเป็น
มื้อ 11 ค่ำนี่แหละ
ไผก็วิชาการ
ไผก็นักวิชาการ
อยู่แต่มื้ออื่นนะ เขาเจ้าสิตั้งกองบุญแต่มื้ออื่นนี่ อยากมา
หัวหน้าบอกเขาก็บ่ฟัง สุดแล้วแต่ มื้ออื่นลงไปแล้วก็จั่งเบิ่ง
ว่า
พอแก้ก็แก้ให้ลาวแล้ว เสียผู้ใหญ่เด้
แม่น
เป็นหยัง
มือสมัครเล่นเขาบ่ได้เสียนำเจ้าเลย เสียผู้ใหญ่
ได้หยังก็เอาว่า คือมื้อฮือบ่จั่งสิมา
แก้อะไรเลยเนาะ
มื้อฮือกับมื้อ 11 น่ะ ก็มาก็เบิ่งลำเรื่องนั่นแหละ
มันหลุดลงแล้วเนาะ ต้องบอกว่าเดินสายไฟก่อนบ่เดิน
ฮะ
เนี่ยตอนเดียวยังบ่แผ่นเบื้องรู้ตะพื้นตะพื้น
เนี่ยมื้ออื่นก็ซับเอาไว้
อาหารพี่น้อง โอ้ เพิ่นสิลงมาบ่
เออ มื้อฮือแล้ว มื้อฮือแล้ว ออกลัดรถแต่เช้าโลด
โอ้
เหยียบเหล็ก
สิลงมา
มื้อฮือแล้ว มื้ออื่นนี่หาเอาโลด หาเอาหยังก็หาโลด มื้ออื่นนี่ ว้าย เอาเบิดหั้นแหล้ว
ผากมาให้กูกินเด้อเฮ้ย หอยเดือนะ กูอยากกินเด้
อ้ายเจ้าได้กิน เขาสิซื้อได้กิน
แม่นหยัง
โอ้ย
มึงมีแต่หัวใหญ่ๆ
หอยเดื่อนะ
หอยเก็บ
โอ้ย ก็เรียกว่าหอยเดื่อ
โอ้ เอามาเลย สิปล่อยนี่
โอ้ย
มีแต่หอยหน่วยใหญ่
มา
กินไหมเลยว่าหอยเดื่อ
เบิดโลหอยเดื่อใช่ไหม ฮะ เออ กูมากับผมนั่นแหละ
ยกเอาแล้วค่ะ
ตะกี้ทีมงานช่างซุเพิ่นน่ะเนาะพี่น้อง มีกันแค่
เอาลงมาเบิดโลด
พ่อใหญ่พาม พ่อใหญ่ทราย พ่อใหญ่เลิน พ่อใหญ่เตี้ย มีกันหกคนพี่น้อง ทีมงานช่างรุ่นเฒ่าหั้นนะพี่น้อง แบบ แล้วบาดนี้รุ่นเฒ่านี่บ่ได้ขึ้นแล้ว คือพ่อใหญ่พามนี่ลาวลงแล้ว ลาวบ่ขึ้นแล้ว ขึ้นหลอกขึ้นหลังนะพี่น้อง ได้แค่ซี้บอก ได้แต่บอกแบบให้หมู่เฮ็ดจั่งซั้นเด้อ จั่งซี้เด้อ เป็นผู้วิชาการบอกหมู่ว่าซั่นนะพี่น้อง ออกวางแผน
เขาเจ้าสิตั้ง
บอกหมู่เฮ็ดอยู่หั่นอยู่นี่หั้นนะ
มื้อน่ะมื้อบุญ
แต่บ่ได้ขึ้น คันแต่ทีมงานซุเพิ่นขึ้นเองเฮ็ดเองก็
ได้ยินแล้ว
ปกติมันก็บ่ได้แตก น้องเฮามันก็ยัง
เออ
ของเฮาคือบ่ได้แตกซั่นนะ
เฮาไปยิงนี่
อันคืออันทีมงานช่างที่อันเห็นหลายๆคนน่ะ คือแบบเอาเข้ามาเพิ่มใหม่ ย้อนว่าพ่อใหญ่พาม ทีมงานพ่อใหญ่พามเฒ่าแล้วหั้นเด้ คือบ่าวใจนี่ก็หาก็สิได้มาเฮ็ดนี่แหละ
บ่สบายอยู่ อ้ายเจ้าก็ไข้หัก ไปซักยานำตาสองนะ หอยปังก็เซาแล้ว ไปซักยาเซาแล้ว กินข้าวเด้อ ซื้อกะปอมนำเขา ซื้อกะปอมนำเขา <coughs> กะปอม
โอ้ย เพิ่นว่า <laughs> มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
นี่เอามาเด้อ
โอ้ หมดกว่าลาบเทากัน
เออ เทายังมี
เขาอยู่หน้าของบ่เดียวเนี่ย
อยู่เฮือน เข้าบ้านเบิดทุกคนแล้ว
แซ่บอยู่พอก้อยกะปอม เฮ้ย ผักกะเดาตก ผักกะเดาตก
แล้วว่าเข้าบ้านเบิดแหละ
เออ หยังอยู่หน้านะ
เฮ็ดถ่านอยู่นา ก็บ่แล้ว ฮะ มาหยังก็
หมากแตง
เออ เก็บมาโลด ไผสิ เอ้ย ไผสิมีหมากแตงหมากตาง ไผสิได้ปลูกหยัง
จะเบิ่งที่หมากแตง
ก็
เออ เพิ่นสิลงมามื้ออื่น
มื้ออื่นเพิ่นสิจับเอาไว้
ท่านอยู่ลงมือ ลงมือ
ลงมาลงมา
มื้อน่ะมาแต่เช้า
มาเบิ่งหมอลำเรื่อง
ว่า
ถามดูแม่ คือบ่อีอ้อมานำแน่
มากับอีอ้อบ่ มากับอีอ้อบ่ หืม
อ้อบ่ได้มานำบ่
มากับ เออ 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 มา เออ เขาก็สิไปลาดเอาน้องหนกเขียนหั่นแล้ว
เฮ็ดมันย่อยใส่ตัวเอง อาบน้ำแล้ว ยื้อมือออกมา เออ อย่ายื้อนั่นนั่นลูก
เฮ็ดดีๆ ลูก เฮียนกินดีๆ ไผเฮ็ดแนวนั้น มันเหี่ยใส่ตัวเอง
น้องหนกเขียนหั่นก็โทรบอก
อย่ากินนะ มันเปื้อนนะพ่อ จูบบ่ได้ละ วาง วาง บ่กิน บ่กิน
ได้แล้ว
ได้อยู่บ่เบอร์อ้ายเจ้าน่ะ เออ เบอร์อ้ายเจ้าได้อยู่บ่
บ่ ฮะ บ่ได้กิน กินแล้ว
เออ เบอร์อีจุ้ยอันนี้
มันเป็นเฟซ
เด้อ
บ่ เพิ่นบ่ได้ซื้อเฟซมา เพิ่นสิเอาเบอร์นี่ใส่มาโทร
เอาเบอร์อ้ายเจ้าน่ะ เบอร์ธรรมดาน่ะ
อย่าดอก 4 โมงสิออกไปหับ
ยังได้ย่างเข้ามาอยู่
เออ 9862 กับ 905 น่ะ เบอร์
เอาบ่วงติลูก
เบอร์ลุงอ่ะ
จกปากแล้ว ไผสิเอามือไปงุ้มถ้วย เอาบ่วง เอาบ่วง
98
เอาบ่วงลูก
เออ
เอาบ่วง เอาบ่วง เออ สั่นแหละ
จื่ออยู่บ่
เอาพี่น้องเอ้ย เฮาสิได้ลา
9862 กับ 905 น่ะ
ลุง
จิ้มดูนะ มีแต่แนวแซ่บๆ ได้ <laughs> เขาซื้อเขียดน้อยมา